สวัสดีครับ เศรษฐี pr9 ทุกท่าน ผมประเสริฐ นาเมืองรักษ์ ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง Ruby Executive อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ อำเภอเกาะคา วันนี้ถือเป็นการแบ่งปันเรียนรู้ด้วยกันนะครับ หัวข้อที่ผมจะแบ่งปันวันนี้นะครับ หัวข้อแรกเลยคือการสร้างบัญชีรายชื่อนะครับ ต้องชวนคนเยอะไหมล่ะ ก็เอาเป็นว่าเป็นการชวนแบบเป็นค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ปกติเนี่ยสิบก็จะเอาสองหรือสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วคนที่เราต้องชวนนะครับ มีอยู่สองกลุ่มง่ายๆ ก็คือกลุ่มคนที่รู้จักกับกลุ่มคนไม่รู้จักนะครับ สองกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ กลุ่มคนไม่รู้จักก็เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ การลิสต์รายชื่อที่ดีที่สุดนะครับ เขียนออกมาให้มากที่สุดนะครับ หลักการการเขียนบัญชีรายชื่อนะครับ ง่ายๆ คือข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งอย่าคิดว่าครับ อย่าคิดอะไรแทนเขาว่ากันเถอะนะครับ ว่าเขารวยไปหรือเปล่าเลยไม่กล้าชวน หรือว่าจนไปหรือเปล่านะครับ มีการสามารถมีการสาน้อยนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดแทนเขาแบบนั้นนะครับ เขียนมันลงไปนะครับ แล้วก็ข้อที่สองครับ อย่าคิดว่าเราไปเอาอะไรจากเขานะครับ ให้คิดว่าเรานะครับมีอะไรดีๆไปให้เขานะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราคิดว่าเราไปอะไรจากเขาเราจะไม่กล้าชวนนะครับ ไม่กล้าเขียนบัญชีรายชื่อนะครับ ต่อมาครับหนึ่งคนนะครับ คือหนึ่งเครือข่ายขนาดใหญ่นะครับ รวมทั้งข้อสี่นะครับ วันนี้ครับเขาอาจจะปฏิเสธเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าครับเขาจะปฏิเสธเราตลอดไป ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดบัญชีรายชื่อใครออกไปนะครับ ครับข้อสุดท้ายครับ รายชื่อคือวัตถุดิบในการสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคขนาดใหญ่นะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเขียนมันลงไปครับ เพื่อเราจะได้ใช้ในการสร้างเครือข่ายของเรานะครับ ครับ รายชื่อที่เราจะชวนนะครับ ถ้าเราจะคัดเป็นเกรดนะครับ คร่าวๆนะครับ เอาไว้อย่างนี้นะครับ ปกติก็มีกระดาษทำบัญชีรายชื่อนะครับ จะมีหัวข้อการคัดรายชื่ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างแรกครับ มีเงิน มีกำลังซื้อว่างั้นเถอะนะครับ รวมทั้งครับ ถ้าหากเขาไม่มีกำลังซื้อนะ แต่ว่าเขามีเครดิตว่าไหม ก็โอเคอยู่นะครับนะ กับข้อที่สองครับ เขามีอำนาจในการตัดสินใจได้นะเขามีอำนาจในการตัดสินใจเองได้นะ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วข้อที่สามครับ มีทัศนคติที่เป็นบวกกล้าแลก เพราะธุรกิจเรานะครับ มันจะต้องแลกด้วยลงทุนเรื่องเวลา ลงทุนเรื่องการศึกษาครับนะครับ รวมทั้งลงทุนเรื่องเงินด้วย ฉะนั้นคนที่กล้าแลกนะครับ เขาจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับ รวมทั้งคนที่มีความต้องการเป็นหลักว่ากันเถอะนะ มีความต้องการที่จะมีรายได้เพิ่ม มีความต้องการที่จะมีสุขภาพดี หรืออยากจะมีกิจการของตัวเองนะครับ แล้วแต่นะครับ เราวัดความต้องการเป็นหลักนะครับ ครับการ list รายชื่อนะครับควรจะ list กับคนที่แนะนำท่านหรือโค้ชนะครับ อย่าไป list เองทีเดียวคนเดียวที่บ้านนะเพราะว่าเราขาดการวิเคราะห์ใช่ไหมครับเราอาจจะท้อหรือเลิกได้นะครับให้คนที่เขามีความรู้นะครับไปช่วยแนะนำให้ก่อนดีกว่านะครับ ครับต่อมานะครับแหล่งที่มาของรายชื่อเยอะครับ เอากันง่ายๆเลยครับโทรศัพท์มือถือเนี่ย นะที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์เรานะเยอะเลยและโดยเฉพาะปัจจุบันนี้คนเล่นไลน์เล่นเฟซก็เยอะนะครับเอาตรงนั้นแหละครับมากมายเลยนะครับเขียนมันออกมานะครับ ครับกลุ่มรายชื่อที่น่าชวนหรือว่ากลุ่มรายชื่อในอุดมคตินะ หรืออาชีพในอุดมคตินะครับ ครับ กลุ่มแรกครับคือหมอกับพยาบาล หรือเจ้าที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ต่อมานะครับวิศวกร นะครับวิศวกรในคนเก่งใช่ไหมครับบริษัทเรานะครับก็จะมีคนที่เรียนจบวิศวกรครับเข้ามาประสบความสำเร็จกันเยอะเลยนะครับ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ รวมทั้งข้าราชการครับหน่วยต่างๆนะครับ ครับนายกสมาคมต่างๆครับเจ้าของกิจการที่มีปัญหาอ่าแล้วหรือคนที่เคยเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับแต่อยากจะสำเร็จครับคนเคยรวยนี่ก็สำคัญนะครับนะหรือคนที่เคยทำกิจเครือข่ายมาก่อนแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นะควรจะมีรายชื่อเขาไว้ด้วยนะครับ ครับการทำบัญชีรายชื่อเนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับ ครับสำคัญแน่ครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในเก้าขั้นตอนสู่ความสำเร็จ ของระบบ pr9 ของเรานะครับ ครับข้อที่สองครับเป็นการเริ่มต้นอย่างถูกต้องและรวดเร็วที่สุด นะครับไม่วกวนไม่สับสนดีเราเอาบัญชีรายชื่อมาคัดก่อนนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติหลายอย่างครับเช่นเป็นนักเป็นสมบัติของนักสร้างเครือข่าย เป็นการเริ่มต้นของการทำทีมเป็นการเริ่มต้นของการทำ ใช้เครื่องมือทำงานแทน เป็นการเริ่มต้นของการทำ home meeting หรือการที่เราจะต้อง ทำกลุ่มทีมต่างๆกับพ่อเราจะทำตามบ้านเขาหรือบ้านเราก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นบัญชีรายชื่อจึงจำเป็นนะครับ ครับเป็นการวางแผนอย่างชาญฉลาด หมายความว่าถ้าถ้าเรามีบัญชีรายชื่อเนี่ยมันสามารถวางแผนได้กำหนด ต่างๆได้นะครับ ถ้าเราไม่มีบัญชีรายชื่อเราก็จะทำแบบสเปะสปะนะครับ รวมทั้งมันมีความสำคัญในการสร้างธุรกิจแบบทางกว้างและทางลึก เพราะทางกว้างมันจะให้ผลกำไรท่านมาก แต่ขณะเดียวทางลึกก็สร้างความมั่นคงให้ท่านได้ด้วย นะครับรวมทั้งมันเป็นการสร้างแรงเหวี่ยงในทีมด้วยข้อนี้สำคัญครับพอมันเกิดโมเมนตัมนะครับทีมท่านจะจะดึงดูด ผู้คนเข้ามาเยอะเลยนะครับ ต่อมาครับมันเป็นเป็นตัววัดความฝันของท่านเพราะถ้าเกิดท่านมีความฝัน น้อยหรือความฝันเล็กนะครับนะรายชื่อก็จะมีน้อยพอรายชื่อมีน้อยจะกลายเป็นเราไปง้อขอตื้อผู้คนนะถ้ารายชื่อเรามีเยอะนะครับเราไม่ต้องไปง้อละไม่ต้องไปขอตื้อใครละว่ากันเถอะฉะนั้นใครต้องการจะมีรายได้เยอะนะครับ บอกได้เลยว่าต้องมีความฝันใหญ่ นะครับรายชื่อต้องเยอะนะครับ ครับข้อสุดท้ายครับเอาไว้ปิดจุดอ่อนของเรา บางทีเราเข้ามาครับเราอาจจะขาดรายได้ครับเงินเงินทองเราอาจจะไม่สะดวกครับเราก็ไปเชิญเชิญคนที่มีความพร้อมเรื่องเงินเราอาจจะพูดไม่เก่งนะครับเราก็ไปเชิญคนพูดเก่งเข้ามาเห็นไหมครับมันปิดจุดอ่อนของเราได้นะครับ ต่อมานะครับเหตุผลที่ทำไมคนถึงไม่ทำบัญชีรายชื่อล่ะทั้งที่มันสำคัญขนาดนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าข้อแรกครับเขาไม่รู้ว่ามันเป็นขั้นตอนที่สำคัญ นะครับมันเป็นขั้นตอนที่จะต้องเริ่มต้นที่บัญชีรายชื่อนี่แหละนะครับครับข้อที่สองครับเขามีสติที่ยังไม่ถูกต้องต่อการชวนหรือการเชิญนะครับ เขาคิดเราจะไปเอาเราจากคนอื่น ครับพอเขาคิดอย่างนี้เขาเกรงใจครับไม่กล้าเขียนบัญชีรายชื่อลึกเข้าไปนะครับ ต่อมาครับเขาขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขาดความเชื่อมั่นในบริษัทขาดความเชื่อมั่นในทีมและระบบ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะคนใหม่เนาะเขาเพิ่งเข้ามาครับเขาก็ขาด ครับ คือเขายังไม่รู้แจ้งนะครับเขายังไม่รู้จริงใช่ไหมเขาก็ยังขาดความมั่นใจนะครับฉะนั้นวันนี้ง่ายที่สุดก็คือเราไปให้ข้อมูลเขาเพิ่มนะครับ นะเขาอาจจะนึกไม่ออกอันนี้สำคัญครับเพราะว่าบางทีคนเนี่ยนึกแต่คนที่คุ้นเคย อยู่ไม่กี่คนครับนอกนั้นนึกไม่ออกนะเอ่อเอ่อต้องนั่งนึกกันนานฉะนั้นเราต้องไปช่วยเขานึกด้วย นะครับต่อมานะครับเขาคาดหวังใครบางคนข้อนี้สำคัญนะครับ ทำไมเหรอครับบางทีเขาคิดว่าคนนี้เก่งคนนี้มีมีสมบัติเด่นอย่างงู้นเด่นอย่างนี้นะแล้วเขาต้องการเอาคนนี้เข้ามาเขาให้ทีมเขาได้นะ นะครับต้องการเอาคนนี้มาอยู่ในทีมว่างั้นเถอะนะพอถูกปฏิเสธนะครับ เขาเฟลหรือเขา ผิดหวังว่าเถอะนะเขาก็เลยไม่กล้าเขียนบัญชีรายชื่อนะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับเป็นกันเยอะด้วยครับหรือเขาอาจจะขาดเป้าหมายการทำงาน เพราะว่า เชื่อไหมครับคนที่ไม่เคยทำอะไรโครงการที่เหมือนกับว่ามีเป้าหมายชีวิตจริงๆนะไม่เคยตั้งเป้าหมายว่างั้นเถอะนะเขาก็จะคุ้นเคยกับการตั้งไม่ตั้งเป้าหมายนะ ทำมาทำอยู่ pr9 ครับก็เลยไม่ตั้งเลยพอไม่ตั้งปุ๊บก็ไม่ไม่มีความคาดหวังใดๆก็เลยไม่คิดว่าจะต้องจำเป็นต้องทำบัญชีรายชื่อเห็นไหมต้องไปช่วยในให้เขาตั้งเป้าหมายด้วยนะครับนะต่อมาเทคนิคการทำบัญชีรายชื่อครับง่ายๆคือเขียนมาลงไปในกระดาษให้เยอะที่สุด นะมันจะมีชุดคู่มือนะครับจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับในการทำบัญชีรายชื่อนะครับทำไว้ตรงนั้นนะครับทำไว้เยอะๆเลยนะครับหรือนะครับต่อมาก็อย่าไปตัดสินใจแทนใคร นะครับรวมทั้งให้ปรับสติให้เป็นผู้ให้ให้ได้นะครับ นะไม่งั้นเราไม่เราจะไม่กล้าเขียนบัญชีรายชื่อลงไปนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงทักษะต่อไปครับเป็นทักษะที่สำคัญเหมือนกันต่อจากการทำบัญชีรายชื่อนะครับก็คือทักษะทักษะการเชิญหรือทักษะการทาบทาม นะครับทักษะนี้นะครับ ควรจะจัดเวลาไว้ก่อนการเชิญสักสองวัน ผมหมายถึงว่าอย่างนี้ครับถ้าเราจะเชิญเขาสักวันศุกร์ เราควรจะมีเวลาอีกสักวันหนึ่งอาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เผื่อเขานะครับไม่สะดวกในวันที่เราเชิญ เช่นเราชวนเขาวันศุกร์ใช่ไหมเราอาจจะเว้นสัก หรือไม่เว้นนะครับเอาเป็นวันเสาร์อีกวันก็ได้เอาวันอาทิตย์อีกวันก็ได้เผื่อเขาสะดวกวันนั้นนะครับ นะครับ ต่อมาครับวัตถุประสงค์การเชิญครับก็ง่ายๆครับเราเชิญเพื่อการนัดหมาย นัดหมายเพื่อเขาเห็นโอกาสฉะนั้นวันนี้นะครับการนัดหมาย ก็คือนัดเขาไว้เฉยๆนะไม่ได้ไปต้องไปเล่าเรื่องอะไรต่างๆให้เขาฟังนะครับ นะอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเล่าในวันที่เราไปเปิดเผยให้เขาดีกว่านะครับ ครับขั้นตอนในการเชิญก็มีกันง่ายๆครับ เราไม่ต้องการให้ท่านพูดนานแต่อยากให้ท่านอยู่ในหลักการนี้หลักการนี้มีอยู่ห้าข้อครับ ข้อแรกครับทักทายสั้นๆจำกัดเวลาพูด ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าผมโทรไปหา เอ ครับก็บอกว่าโอ้ เอ สวัสดีเพื่อน ยุ่งอยู่เปล่าเนี่ยมีเวลาคุยเราสักนาทีไหม นะหรือว่าเฮ้ยเพื่อน ยุ่งอยู่เปล่าคุยกับเราแป๊บหนึ่งนะแค่นี้เองครับข้อที่หนึ่งนะง่ายๆครับทักทายทักทายสั้นๆจำกัดเวลาพูดข้อที่สองครับถามหาวันว่าง ยกตัวอย่างนะครับเอ้ยวันศุกร์เนี่ยกับวันเสาร์เนี่ย วันศุกร์ช่วงบ่ายๆวันเสาร์ช่วงเย็นๆเนี่ยเพื่อนมีนัดที่ไหนเปล่าเนี่ยถามประมาณนี้ครับถามหาวันว่างถ้าเขาว่างวันไหนก็เอาวันนั้นแหละครับ นะว่างว่างวันศุกร์ก่อนก็เอาวันศุกร์ได้เลยนะครับนัดกับวันศุกร์นะครับ แล้วก็ข้อที่สามครับให้เหตุผลที่โทรมา ครับตรงนี้แหละครับท่านต้องแต่งประโยคกับ upline ท่านนะครับ ประโยคก็สั้นๆครับบางทีให้เหตุผลเข้ามาว่าเอ้ยที่โทรมาวันนี้พอดีเราไปเจอโปรเจกต์หนึ่งเพื่อนหนูน่าสนใจมากๆเลยเติบโตมากที่ขอนแก่นเติบโตมากที่ลำปางกันแล้วแต่นะครับ อ่ะอันนี้เหตุผลที่โทรมานะครับข้อที่สามนะข้อที่สี่ไปเลยครับ คัดคุณภาพโดยตั้งโดยการตั้งคำถาม เออคัดเลยว่าเฮ้ยเพื่อนถ้าโปรเจกต์นี้สามารถสร้างรายได้ให้เพื่อนอีกช่องทางหนึ่งสนใจอยากพูดคุยกับเราก่อนไหม เห็นไหมพูดกันสั้นๆแล้วแต่งเอาครับ นะบางทีเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะใช้คำว่าขอปรึกษาเขาได้นะครับ นะข้อสุดท้ายครับเมื่อเราผ่านสี่ข้อไปแล้วครับข้อสุดท้ายก็คือการนัดหมาย ครับวันเวลาให้ถูกต้องนะ นะครับอย่าลืมการนัดหมายนะครับพูดใส่เยอะแยะเลยไม่เอ่อไม่นัดหมายเขานะครับ ปรากฏว่าเอ่อ เลยไม่รู้เลยว่าจะไปหาเขาวันไหนดีนะครับนะต้องนัดหมายด้วยนะครับ วิธีขจัดข้อสงสัยและคำถามต่างๆนะข้อนี้ก็สำคัญครับเพราะเวลาเราเชิญเขาเนี่ยครับเราไม่ได้พูดได้ตลอดนะ เขาอาจจะสงสัยสวนกลับมาก็ได้ใช่ไหมเช่นเราเชิญเขาว่าเออโปรเจกต์นี้มันดียังไงเขาบอกว่าเอาเฮ้ยเพื่อนขายอะไรหรือเปล่าเนี่ย หรืออาจจะถามเราว่าทำเอ็ม วี หรือเปล่าทำกิฟฟารีนหรือเปล่าอาจจะถามงี้ก็ได้นะครับฉะนั้นท่านอย่าทึ่งตกใจหรือไปเที่ยวปฏิเสธเขานะครับว่าไม่ขายไม่ขายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ หรือว่าไม่บอกไม่บอก upline ห้ามบอกนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับขอให้ท่านนะครับตั้งสติให้ดีนะครับแล้วถามกลับครับ ถ้าเขาถามว่า ขายอะไรหรือเปล่าเราก็ถามกลับเลยครับเขาชอบขายเหรอ เนี่ยหรือว่าเขาชอบงานขายหรือเพื่อนนะครับ ถ้าเขาบอกว่าไม่ชอบนะครับเราก็บอกเขาเลยว่างานนี้เหมาะกับได้มากๆถ้าเขาชอบล่ะเขาอยากหาอะไรขายล่ะเราบอกถ้าชอบขายนะงานนี้ก็ยิ่งเหมาะกับได้มากๆเห็นไหม นะครับไม่ต้องห่วงครับขายก็เหมาะไม่ขายก็เหมาะว่างั้นเนอะนะครับต่อมาครับ การนัดหมายอย่างมืออาชีพครับก็ง่ายๆมีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าเขาฟังว่ากันเถิดนะ นะครับทำน้ำเสียงให้มันตื่นเต้นนะครับครับนัดวันเวลาให้ชัดเจนนะครับ นะมี upline ไปด้วยก็บอกเขาด้วยว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญไปให้คำปรึกษาด้วยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับขอโทษนะครับต่อมานะครับถ้าโดนทักก็อย่าตกใจ ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับถ้าเขาบอกว่าขายอะไรหรือเปล่านะครับเราอย่าเพิ่งตกใจหรือปฏิเสธเข้าไปนะครับเราบอกเขาเลยว่าถามเขากลับ นะถามเขากลับนะครับทุกครั้งที่เขาถามมาเราถามกลับเลยนะครับเพื่อเช็คสติเขานะครับหรืออันสุดท้ายครับเราต้อง confirm เขาด้วย เวลาเรานัดแล้วนะเช่นเรานัดวันศุกร์เราต้อง confirm อย่างน้อยวันพฤหัสตอนเย็นหรือว่าวันเสาร์ตอนเอ่อหรือว่าวันศุกร์ตอนเช้านั่นแหละ นะบางทีเรานัดบ่ายนัดเย็นใช่ไหมตอนเช้าเราก็โทรไป confirm เขาหน่อย ว่าที่เรานัดไว้ครับมีอะไรคลาดเคลื่อนไหมนะครับ ครับต่อมาสิ่งที่ไม่ควรทำหรือไม่ควรพูดในการนัดหมายนะครับคือออกน้ำเสียงแบบห่อเหี่ยวขาดความมั่นใจนะอันนี้ปลายสายก็รับรู้ได้นะครับฝึกฝนครับเพื่อเกิดความมั่นใจ ใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับฝึกฝนด้วยนะครับ อธิบายแบบอย่าอธิบายเยอะเกินไป ไม่ใช่เราอธิบายแผนอธิบายสินค้าอะไรต่างๆให้เขาฟังทั้งหมด นะครับก่อนการแสดงแผนนะอันนี้ไม่ควรทำ นะครับเราเรานัดหมายคือนัดหมายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพูดให้หมดแล้วตอนที่เราแสดงแผนเนาะครับเราพูดจริงๆครับอย่าไปพูดล้อเล่น เพราะเราพูดล้อเล่นเนี่ยบางทีผู้ฟังเขารู้ว่า ไม่จริงไม่จังมั้งนะก็เลยรับนัดบ้างไม่รับนัดบ้างเห็นว่าไหมครับขาดความน่าเชื่อถือไปนะครับ ครับอย่าตื้อเกินไปอย่าเซาซีตื้องอเกินไปนะครับอย่าออกท่าทีแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเขาจะมองธุรกิจเราว่าถ้าไปง้อขอตื้อนี่เราไม่อยากทำหรอกธุรกิจแบบนี้นึกว่าไหมครับเราอย่าแสดงอาการแบบนั้นให้เขาเห็นนะครับ ต่อมาครับอย่าดูถูกงานผู้อื่น เวลาเราชวนเขาอย่าไปบอกว่าโอ้งานแค่นี้ทำแล้วได้แค่นี้เหรอมาทำกับเราดีกว่านะอย่าไปถามเรื่องรายล่มรายได้เขาแบบนั้นนะครับ นะเป็นการดูถูกเขาบางทีเป็นการดูถูกเขานะเขาอาจจะปิดใจก่อนก็ได้นะครับ <laughs> นะครับก็เราเพียงเปิดโอกาสให้เขาเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับเหตุผลที่ทำไมต้องเชิญล่ะ นะครับก็ง่ายๆครับการเชิญเป็นทักษะหนึ่ง ในเก้าขั้นตอนของของ ขั้นตอนสู่ความสำเร็จของบริษัท pr9 ของเรา ครับพอมีเก้าขั้นตอนนี้ทุกคนก็ง่ายไง ทำอยู่แค่นี้ครับตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จก็ทำอยู่เก้าขั้นตอนนี่แหละนะครับต่อมาครับการเชิญเป็นขั้นตอนที่เราต้องการกรองหาคนถูกต้องก่อน นะกรองหาคนถูกต้องได้แล้วเนี่ยมันก็ง่ายนะครับนะต่อมาครับการเชิญเพื่อเราแยกแยะออกระหว่างผู้บริโภคกับคนทำธุรกิจเห็นไหมมันก็ทำให้เราไม่สับสนใช่ไหมแยกออกไปเลยครับผู้ทำธุรกิจเป็นยังไงครับคนจะเป็นลูกค้าเราเป็นยังไงครับดูแลกันคนละแบบจริงไหมต่อมาครับการเชิญบอกไว้ก่อนนะครับมันเป็นเพียงการนัดหมายเท่านั้น ครับไม่ได้ขอให้เขาต้องมาตัดสินใจอะไรเดี๋ยวนั้นเลยนะเรานัดหมายให้ได้ก่อนเพื่อเผื่อโอกาสให้เขาให้เขาเห็นทั้งโอกาสและบรรยากาศต่างๆด้วยนะครับนะต่อมาครับเรามีข้อคิดเห็นดีๆในการเชิญนะ บอกอย่างนี้ครับสินค้าทุกตัวสินค้าทุกอย่างนะครับ ท่านสังเกตไหมหีบห่อหรือบรรจุภัณฑ์เนี่ยสำคัญต่อสินค้านะ ถ้าหีบห่อไม่สวยไม่น่าสนใจไม่ดึงดูดนะ คนก็ไม่สนใจท่านว่าไหม ครับเราก็เช่นเดียวกันใช่ไหม เช่นเดียวกันครับธุรกิจของเราเหมือนกัน ตัวเราคือหีบห่อของของผลิตภัณฑ์หรือหีบห่อของธุรกิจเรา ฉะนั้นการเชิญเลยมีความสำคัญครับท่านจะต้องฝึกฝนเรียนรู้กับกับผู้รู้นะครับ ให้เชี่ยวชาญบ่อยๆ ทำทีน้ำเสียงให้มันตื่นเต้นครับ มีความคมชัดไม่วกวนนะครับแต่งเอาครับ แต่งเอาไม่ต้องห่วงครับ นะแต่งแล้วค่อยพูดครับนะครับ ต่อมานะครับข้อควรระวังในการเชิญครับ ก็อย่างที่บอกครับอย่าพยายามให้ข้อมูลทางโทรศัพท์เยอะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือแผน ยังไม่ต้องเล่ายังไม่ต้องบอกครับ เดี๋ยวเราไปบอกในการแสดงแผนเอา นะครับสำหรับคนใหม่นะครับเราให้ upline เราเป็นคนแสดงแผนก่อนจริงไหมนะครับฉะนั้นอย่ากังวลนะครับเราทำตาม upline เรานะครับต่อมาครับเราใช้เวลาเหมาะสมไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง นาที อ่าเพราะว่าการเชิญเนี่ยเราแค่นัดหมายเฉยๆไงไม่ต้องพูดอะไรเยอะใช่ไหมล่ะก็นัดหมาย พูดสั้นๆนะครับ ต่อมาครับควรมีท่าทีที่ไม่งอขอตื้อหรือเซาซี อันนี้ต้องรักษา posture ท่านด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดงอขอตื้อนะครับคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบอยู่แล้วท่านว่าไหม ถึงตัวเราเองก็ไม่ชอบใช่ไหมครับ นะครับโอเคนะครับสองทักษะนะครับที่แบ่งปันในท่านวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแต่ว่าเรามีเรามีคลิปวิดีโอนะครับที่ท่านสามารถศึกษาต่อได้ครับเอาไปฟังซ้ำๆครับเพื่อเกิดความเข้าใจนะครับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัท pr9 ที่ให้เกียรติผมนะครับมาแบ่งปันข้อมูลกับทุกท่านนะครับและขอบคุณ upline ผมด้วยนะครับที่คอยให้ความใส่ใจให้ความรู้ให้ความเขาเรียกว่าติดตามไม่ลดละนะครับ วันนี้ก็ต้อง ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ท่านสามารถก้าวหน้าแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ต้อง ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับก็พบกันที่ความสำเร็จ ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ